อ่ะสวัสดีครับผม
ถ่ายมันครบคนได้ไหม
มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวลอนคนโคราชคือเก่าพี่น้องมามื้อนี้มาตัดพันมันนะครับผม
อืม
มาตัดพันมันอีเหลียงหน่อย
อืม เออ
ต้นบะยาวครับต้นแค่อกแค่เอว
บ่หน่อยเดียว
น่ะไปอยู่รถตัดใหญ่เลยครับจึงจึงจึงเลย
อืม ตัดไปยังมีเขาตีนเนาะ
นู่นแล้วตัดกันได้รับอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเกิดวันวี
เออ
เตะมีดครับผม ย่านมีดบ่คม
เออ อืม
นี่คืออีเหลียงน้อย ตัดเอาพันธุ์ ไปปลูกครับผม อันนี้เป็นเพียพี่น้องเบิ่งเพีย
อีกเหลียใช่แล้วมาปักจุ่ม
เพียขาวๆ จังสิบ่เอาเนาะ ก็สิฟันทิ้ง ฟันทิ้ง
อืม
แล้วก็รถเกิดไปเพกันดิ เอาไปตั้งต้นไว้เลยเพกัน เบิ่งนะครับลักษณะต้นเบิ่ง
วางคิดไป
เลยตั้งเบิ่ง บ่ถึงเอวก็มีครับผม ต้นน้อยๆครับผม ต้นบ่ใหญ่ครับ
หัวมันเลย
ฝนก็ตกพอดีเลย ตัดได้ปลูกต่อเลยครับพี่น้อง ฝนตกสองเที่ยละ ฝนตกแห้งสองเที่ยแล้ว นี่อันนี้จะงามหน่อยหนึงครับ ตั้งตามันครับพี่น้องพร้อมพร้อมพร้อม พร้อมทะลุเป้าเลยครับผม
อืม
ปลูกปุ๊บแต่ขัดยอดปั๊บ
อืม
ว่ามันหัดยอดร้อนเนี่ย เบิ่งลำต้นพี่น้องเบิ่ง โดนฝนปุ๊บบินเลย ปลูกมือปลูกเกิดได้มือเดียวเลยนะพี่น้อง ต้นมันแตกล้อแล้ว ปักปุ๊บใบออกเลย ต้น ต้นละสามท่อนครับพี่น้อง ได้กันสุดยอดครับผม
อืม โอ้
งามๆเดี๋ยวสิมาลุ้นหัวกันอีกทีนึง ว่าหัวสิเป็นยังไงเป็นยังอีกอะ
ต้นมันหักปังเลย
เป็นมันเสาะเนาะ
อืมถูกฝนเลย มาติดฉันไปหลายๆ
พี่น้อง วันต้นใหญ่กับต้นใหญ่ วันต้นน้อยกับต้นน้อย พร้อมที่จะบินตลอดเวลาเลยครับโอ้สุดยอด
อืม
มันงามครับผมตัดสดๆไปปลูกเลยครับ ตัดได้จากอาทิตย์นึงปลูกได้สบายพี่น้อง โอ้ ก่อนหนึ่งก่อนละสามสี่ต้น
อืม
ก่อนละห้าต้นก็มี
อืม
หกต้นก็มี
ว้า ขัดแท้
นั่นเดียวของแท้เนาะ
อืม อืมของแท้นี่ อืม มีแต่ของแท้ทั้งนั้นแหละ
ต้นก็บ่ยาวไปใส่มาใส่ดอกพี่น้องเอ้ย
เหลือ
มันยังอยู่แล้วบอกห้ามยาวแล้วว่า
มายาวยาวมันตัดยาว
ยาวตัดยากแล้วว่า
อืม
มันยังอยู่แล้ว เสกคาถาไว้บ่ให้มันยาว
อืม
ต้องให้ต้นสั้นๆแล้วว่าให้หญ้าท่วมให้ได้บ่หรอ
อืม
ต้นมัน บ่ใหญ่บ่น้อยกำลังพอปลูกครับผม เหมือนบ่แม่นมัดละยี่สิบห้าต้นนะพี่น้องมัดละสามสิบกว่าครับผม
อืม
โอ้ ต้นใหญ่หัวใหญ่พี่น้อง ต้นน้อยหัวน้อย อืม มือนี่ก็ที่ได้ เชียงเอี่ยวเชียงหยังนี่แหละเนาะ เป็นบางช่วงครับผมบางช่วงก็ท่วมหัวก็มี บางช่วงก็เชียงเอี่ยวก็มี เดี๋ยวแต่ตกบางช่วง
อืม อืม
อย่างอีกอ่ะ
ปันยอดกิน อืมพอให้หลายไปได้หรอกมันจิมด
ฮะ
แถมหลายไปได้หรอกจิมด
กำลังงาม
แม่นบ่เนาะ ขึ้นหน่อยแก
นับครบก่อน
เออบ่บ่นับเลย นี่เอาเลยเนาะ
นะ
ไปไปที่มานับ อ้าว อันนี้บ่พอกับ บ่รู้ว่าแหละ
อืม
พวกว่ามึงใส่ ได้จัก หมื่นนี่
อันใดนะลุง
พวกว่าใส่ได้ได้จักหมื่น
มันนะเนี่ย
เออ
เลี้ยวเตะใส่ลุง
ใส่ไปเฉพาะแปดตันนะ
ฮะ
ใส่ไปประมาณจักตันเจ็ดตันแปดตันน่ะ
ต้นเอหัวมันนะเนี่ย
เออ
เจ็ดตันแปดตันก็อยู่กับแป้งลุง
อ่ะ
ครับ
แต่นี้ก็ได้
อยู่กับแป้งถ้าแป้งดีก็อยู่สามหมื่น สองหมื่นกว่า เนี่ยเต้ เนี่ยแต่แป้งแป้งหลายก็ได้หลาย
สามสิบได้หลาย
นั่นดิ
สวัสดีครับ
เบิ่งนะพี่น้อง
อืม
ต้นใหญ่ๆ
มึงบ่ยกมือไหวนะ
มันก็มีหัวใหญ่
ฮะ
ฮะ
มึงคือบ่ยกมือไหว
อะไรอีก
อ้าวทำคลิปแบบไหน
ผู้เฒ่าอยากเห็นหัวก็เลยจิโกยให้เบิ่ง
เออ
นี่ต้นใหญ่
ไว้นี่ที่นี่ ไว้ในร่ม
หัวเป็นสั้นเลยครับพี่น้อง
อืมไว้ในร่ม เลี้ยงหน่อย
มันอีเหลียงหน่อยยังไม่ทันครบขวบ
บุกยังไงปีหนึ่งล่ะ
เหลือ อีกสองเดือนยังกี่ครบขวบ
อันนี้เพิ่งไม่หลากเนาะ
มันได้
อ่ะมันไปแล้ว
สิบสิบเดือนค้าครับผม นี่แหละปลาหกหกครับพี่น้อง
อืม
เป็นยังอยู่รถจมบัดมือเลยตัดมันปลาหก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่หลายทรงมีป่ะ
นี่เนี่ยหัวดีเนี่ย
หัวใหญ่ตัวใหญ่หัวใหญ่
ต้นใหญ่หัวใหญ่ต้นหน่อยหัวหน่อย
ไปกินเขา
ไป
มันนอนๆหน่อยใหญ่อยู่
ให้ฟ้าผู้เฒ่าไปกินเขาเดี๋ยวค่อยไปเบิ้งเงาพุ่นถอนไว้แล้วครับผม
เออ ปิดเลย
นั่นพุ่นต้นหน่อย
อืม
หน่อยกว่านี้
ตัวน้อยตัวหัวเสาแข็ง
ไป จัดไป
เอาไว้ตักลมตักแดดไว้มีแต่ไว้ในลมละ
มีดไว้ก่อน
พอไปสาม
ไป กินเขา
พอยังพอมัดยัง
ไปลุก
พอจะ